ผลการดำเนินงานด้านการปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภูและการบูรณาการป้องกันปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดหนองบัวลำภูตามแผนยุทธการพิทักษ์ล่มภูภายใต้การนำโดยนายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู พลตำรวจตรีไกรสมุทรทาโบราณผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภู ดำเนินการบูรณาการกำลังร่วมกับฝ่ายปกครองทหารกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านร่วมกันเปิดยุทธการปิดล้อมตรวจค้นยาเสพติดตามแผนยุทธการพิทักษ์ล่มภูครอบคลุมพื้นที่ทั้งจังหวัดมีผลการปฏิบัติดังนี้ อำเภอเมืองหนองบัวลำภูเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2568 ปิดล้อมตรวจค้นจำนวน 30 เป้าหมาย จับกุมรวม 22 คดีผู้ต้องหา 22 คนยาบ้าของกลางจำนวน 19,114 เม็ด อาวุธปืนจำนวน 13 กระบอกตรวจยึดอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องคดียาเสพติดจำนวน 2,613,500 บาท อำเภอนากลางเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 ปิดล้อมตรวจค้นจำนวน 39 เป้าหมาย จับกุมรวม 31 คดีผู้ต้องหา 31 คนในจำนวนนี้เป็นการจับกุมตามหมายจับจำนวน 2 หมายจับยาบ้าของกลางจำนวน 2,196 เม็ด อาวุธปืนจำนวน 7 กระบอก ตรวจยึดอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องคดียาเสพติดจำนวน 203,480 บาทอำเภอศรีบุญเรืองเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ปิดล้อมตรวจค้นจำนวน 40 เป้าหมายจับกุมรวม 36 คดีผู้ต้องหา 36 คนในจำนวนนี้เป็นการจับกุมตามหมายจับจำนวน 1 หมายจับ ยาบ้าของกลางจำนวน 1,406 เม็ดอาวุธปืนจำนวน 9 กระบอกตรวจยึดอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องคดียาเสพติดจำนวน 403,000 บาท อำเภอนาวังเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2568 ปิดล้อมตรวจค้นจำนวน 30 เป้าหมายจับกุมรวม 34 คดีผู้ต้องหา 34 คนยาบ้าของกลางจำนวน 2,718 เม็ดอาวุธปืนจำนวน 8 กระบอกตรวจยึดอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องคดียาเสพติดจำนวน 2 ล้านบาท อำเภอโนนสังเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2568 จับกุมรวม 20 คดีผู้ต้องหา 20 คนจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับจำนวน 2 หมายจับ ยาบ้าของกลางจำนวน 79,804 เม็ดอาวุธปืนของกลางจำนวน 2 กระบอกตรวจยึดอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องคดียาเสพติดรวมมูลค่า 1,621,000 บาท ทำให้ผลการปฏิบัติของตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภูบรรลุเป้าตัวชี้วัดทั้งข้อหาร้ายแรง คดีสมคบสนับสนุนและยึดอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องคดียาเสพติด โดยมีการจับกุมคดียาเสพติดคดีร้ายแรงจำนวน 1,399 คดี จับกุมเครือข่ายคดีสมคบจำนวน 21 เครือข่าย และยึดอายัดทรัพย์สินร่วมกว่า 35 ล้านบาท ตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภูมุ่งมั่นในการปราบปรามยาเสพติดเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน